วิทยาศาสตร์ หรือเรียนอยู่ในสายวิทยาศาสตร์ครับ ก็จะมีพี่โฟกพี่ฟิวน้องมิมี่ พี่เตย พี่ฮัท พี่รัน พี่ไมค์แล้วก็ฟีฟ่าครับ โอเคครับ พี่โฟกอยู่แถวนี้ไหมครับ
พี่โฟกไม่อยู่แล้วแต่ผมพูดแทนแล้วกันนะครับพี่โฟกเนี่ยนะครับเขาเรียนอยู่ที่จุฬาเนาะตอนนี้ทำเรียนอยู่ที่ Environmental Science หรือว่าวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะครับน้องๆคนไหนสนใจทำโครงงานที่มันเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องพวกรักโลก something อะไรแบบนั้นก็ติดต่อพี่โฟกได้ครับ IG ตามนี้เลยนะต่อมาครับเป็นพี่เองพี่ฟิลนะครับ พี่ฟิลก็ครับก็เรียนฟิสิกส์นะครับที่จุฬาเหมือนกันนะครับ ก็ใครสนใจนะฟิสิกส์นะครับมันมีหลากหลายเรื่องราวมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจักรวาลวิทยานะครับสนใจเกี่ยวกับจักรวาลในภาพใหญ่หรือว่าเรื่องของวัตถุบนท้องฟ้า หรือเรื่องของฟิสิกส์อนุภาคการชนกันของอนุภาคอะไรเงี้ยหรือไม่ก็แบบอยากทำสนใจเกี่ยวกับ แบบ math อยากหาผีอะไรเงี้ยก็ติดต่อพี่มาได้นะครับอนุภาคผีอะไรอย่างงี้ก็อันนี้ก็เป็นช่องทางของพี่แบบเหมือนพี่ทำพวก YouTube กับ TikTok อะไรอย่างนี้อยู่ครับก็ประมาณนี้สนใจก็ติดตามได้นะครับ จะไม่ต้องติดตามเลย <laughs> ครับ มี
ค่ะ สวัสดีค่ะมิมี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ปี2 Botany จุฬาเรียนคณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาพฤกษศาสตร์ค่ะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราเลือกเข้าไปด้วยความสนใจ และแน่นอนว่าเรามีอีกหมวกหนึ่งอยู่ที่ส่งรูปให้พี่มีนไม่ทัน เราอยู่ในอยากฟังเสียงก่อนในนี้มีน้องคนไหนไม่เคยเล่นบอร์ดเกมไหมคะ โอ้แปลว่าทุกคนเคยเล่น เคยตั้งคำถามไหมว่าการออกแบบบอร์ดเกมตัวหนึ่งอ่ะมันเกิดขึ้นได้จากอะไรมั่งความสนุกของบอร์ดเกมแต่ละอย่างมันเกิดเพราะอะไร ก็อีกหมวกหนึ่งแล้วกันเนาะเป็น mentoring แล้วก็ facilitator ค่ะในการออกแบบรูปแบบการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆค่ะ
ครับพี่มิมี่อ่ะ ต่อไปครับเป็น พี่เตยพี่เตย
สวัสดีค่ะน้องๆค่ะพี่ชื่อเตยเนาะเรียนอยู่เคมีจุฬาค่ะตอนนี้เรียนปโทอยู่แต่ว่าจบปตรีก็จบที่จุฬาเนี่ยแหละงานที่เคยทำนะก็จะเป็นประมาณ มีสไลด์ถัดไป โอเคอันนี้คือภาพประมาณนี้การเรียนของเราก็จะ wrap up คร่าวๆเนาะพี่จะทำเกี่ยวspecial ไปเกี่ยวกับเรื่องของ membrane ถ้าเกิดสมมติน้องๆคนไหนสนใจเรื่อง membrane หรือว่าสนใจอยากที่จะเรียนเกี่ยวกับเคมีก็สอบถามพี่ได้ค่ะ
แต่ว่ามันบอกให้ผมมาแนะนำตัวให้มันไม่รู้คิดถูกหรือคิดผิดครับฮักครับฮักชอบสัตว์ครับ หมายถึงว่าชอบสำรวจสัตว์ครับจริงๆฮักเรียนพยาบาลอยู่ที่มนมหาลัยนเรศวรใช่ไหมโอเค ครับแต่ว่าฮักก็ทำแบบแนว observe สัตว์โดยเฉพาะ นกและวาฬครับผม
นะคะสวัสดีค่ะรันอยู่แพทย์รามานะคะก็ถ้าใครสนใจสายนี้เนาะน้องๆที่อยากเข้าหรือว่าอยากทำโครงงานเรื่อง medical science ก็ติดต่อมาได้พี่จะพยายามถ้าพี่แบบ ช่วยเหลือไม่ได้พี่ก็จะหาพยายามหาคนช่วยเหลือได้เนาะโอเค ไม่มีลูกค่ะประมาณนี้น้องๆน่าจะ
โอเคค่ะพี่ไมค์นะคะก็คล้ายๆกับของพี่รันเนาะของพี่ไมค์เรียน Biomedical Science เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ต่อเติมมาจากทางการแพทย์นิดนึงว่าเราจะเน้นหนักไปทางแบบวิทยาศาสตร์มากขึ้นเดี๋ยวสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ ก็หลักๆงานที่พี่ทำก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องเซลล์เซลล์มะเร็งแล้วก็มีเรื่องของระบบการนำส่งยาการคิดค้นนวัตกรรมทางยาต่างๆนะคะให้กับแบบทางการแพทย์อะไรอย่างนี้ก็ถ้าคนไหนสนใจแบบว่าอ่ะเรารู้สึกว่าเราอยากคิดค้นนวัตกรรมทางการแพทย์หรือว่าอยากทำเกี่ยวกับแบบวิทยาศาสตร์การแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ สามารถแบบว่า contact พี่มาได้ค่ะประมาณนี้
อ่ะโอเคใช่ที่แนะนำแทนเพราะว่าจริงๆพี่ฟีฟ่าเขาเป็นลูกศิษย์ในคณะพี่นะครับพี่ฟีฟ่าเขาจบ Robotics Engineering เนอะวิศวกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติเพราะฉะนั้นฟ้าก็จะทำฝั่งหุ่นยนต์อะไรเนี่ยเป็นแล้วก็จังหวะที่ฟ้าเรียนตอนปตรีอยู่อะมันมีวิชาเลือกวิชาที่นั่นแหละพี่โคครับ อาจารย์อีกท่านหนึ่งสอนคือ Brain Computer Interface ก็คือการเอาอุปกรณ์เนี่ยไปจับสัญญาณสมองเพื่อดึงสัญญาณสมองออกมาแล้วก็เอาไปตีความให้มันสามารถทำงานนู่นนี่นั่นในชีวิตประจำวันได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ฟ้าทำก็น่าจะไปเป็น lab เป็นนักวิจัยอยู่ใน lab ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของสมองเนอะ ครับ โอเคเอามันมีหน้าไอ้ฟ้าซ้ำโอเค
โอเคครับก็